ถือว่าเป็นโอกาสดี ก็ถือว่าอ่า อ่า พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอาพนมมือขึ้นนั่งนั่งนั่งขยมนั่งคุกเข่า ให้เป็นแถวงามๆเลย ให้เป็นแถวที่ดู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  ให้เป็นแถวสวยๆเหมือนกับงูกำลังเลื้อยน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไง ให้เป็นแถว ใช่ไหม อ่า ดูดู
ครูปุ๋ยก็มา
อย่าคิดกันมากลูกอย่าคิดกันมาก
เพื่อเธอคนเดียว
อ่า แล้ว โอ้โหนี่ มาเห็นแม่ร้องไห้นะที่แรก
หมูอย่าแบมือ
กราบแบมือถูก
อ่ะรอบสามเนี่ย
ครับ
แล้ว
เออ อ่ะถือ
ขอกราบขมากรรม
ต่อคุณพ่อ
ต่อคุณพ่อ
ต่อคุณแม่
ต่อคุณแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และผู้มีพระคุณทุกท่าน
และผู้มีพระคุณทุกท่าน
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่เก้ากับผม
ที่ก้าวกับผม
ได้ล่วงเกินท่านมา
ได้ล่วงเกินท่านมา
จะโดยประการใดก็ตาม
จะโดยประการใดก็ตาม
ทั้งกายกรรม
ทั้งกายและกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ทั้งที่ตั้งใจ
ทั้งที่ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
นับตั้งแต่
นับตั้งแต่
อดีตชาติ
อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่กับผม
ให้แก่กับผม
ในการออกบวช
ในการออกบวช
เพื่อเป็นสามเณร
เพื่อเป็นสามเณร
สร้างสมบุญบารมี
สร้างสมบุญบารมี
บำเพ็ญเพียรคุณธรรม
บำเพ็ญเพียรคุณธรรม
การออกบวชในครั้งนี้
การออกบวชในครั้งนี้
เพื่อเป็นการถวาย
เพื่อเป็นการถวาย
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จ
แก่พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
ปีมหามงคล
ปีมหามงคล
เฉลิมพระชน
เฉลิมพระชน
มพรรษา
พระพรรษา
หกรอบ
หกรอบ
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ดังนั้น
ดังนั้น
กับผม
กับผม
จึงขอกราบลา
จึงขอกราบลา
เพื่อออกบวช
เพื่อออกบวช
เป็นสามเณร
เป็นสามเณร
ในการออกบวชในครั้งนี้
ในการออกบวชในครั้งนี้
จงส่งผลให้
จงส่งผลให้
กับผม
กับผม
เจริญยิ่งขึ้นไป
เจริญยิ่งขึ้นไป